วิดีโอก่อนนะ คุณแม่กับคุณแมวจะไปเดินแล้ว hand หน่อยลูก hand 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 จ้า hand จ้า โอเคค่ะ เราไปเดินกันนะลูกเนาะไปจ้า ดีใจได้ออกจากบ้านท่านผู้ชม คุณแม็กกับคุณแมวก็จะเดินแบบนี้แหละ แทบทุกวันเลยจ้ะเด้อ ติดตามคุณแม็กกับคุณแมวมาเด้อจ้า สวยสวย ดอกสีชมพูจ้า อากาศร้อนวันนี้คุณแม็กเหนื่อย คุณแม็กเหนื่อยแล้วจ้า เออนั่งก่อนลูกนั่งก่อน เธอก็เหนื่อยเนาะแม่ยายก็เหนื่อย โอเคอากาศมันร้อนคุณแม็กก็จะเหนื่อยจ้ะวันนี้ วันนี้จะเดินสั้นๆ มีคนคิดถึงคุณแม็กได้นี่ถ่ายมาให้ดู F C คุณแม็กคิดถึงคุณแม็กก็เลยจะถ่ายคุณแม็กทั้งคลิปเลยเด้อ ตามยายแมวกับคุณแม็กไปเด้อจ้า คุณแม็กกับคุณแมว <laughs> ฉี่โชว์ไปลูกไป โอเค ไปยัง ยังมีแรงอยู่ นี่นะพี่น้อง งามจูนพูนอยู่ว่าซ่านว่า มีหลากสีเลยอะ โอ้ย คืองามแท้เนี่ย สวยงามมากจ้ะพี่น้อง มาดูคุณแม็กไปดมดอกไม้เห็นไหมนะ คุณแม็กชอบดอกไม้คือใครเนาะนี่เนาะ จะทำไมอีกลูก สงสัยคุณแม็กเหนื่อยมากนะนี่วันนี้ จะนั่งอีกเหรอ no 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 ไปแม็กเหนื่อยจ้ะวันนี้คุณแม็กชวนกลับบ้านเลยจ้ะเด้อ
ไปลูกไป
สงสัยร้อน โอ้ย คุณแม็กเหนื่อย ยายแมวก็เหนื่อยเด้อวันนี้ แดดมันร้อนจ้าทุกคน จ้า Where you want go over there ไป go <laughs> จะไปอีกทางหนึ่งก็ก็ไม่ไปจ้ะท่านผู้ชม เพิ่นสิเดินทางของเพิ่น คักเด้อเด้อคุณแม็กข่อยนี่นะธรรมดาเด้ แดดมันร้อนดาพี่น้อง เห็นเพิ่นนั่งตาปิ๊บปิ๊บเหมือนเพิ่นอยากมาเดินก็เลยพาเพิ่นมา อุ้ยออกมาเราเหนื่อยทั้งคนทั้งหมาเด้อพี่น้องเอ้ยเอาเด้อคุณแม็กนะ เหนื่อยเพิ่นเหนื่อยเพิ่นร้อนมื้อนี้ อยากกลับบ้านเนี่ยนะ เออ this way no เพิ่นบ่มาเห็นบ่นะ นี่แหละตอนคุณแม็กดื้อเพิ่นสิเป็นจังนี้เด้อพี่น้อง มามาเร็ว no no ที where you want to go over there ไป เห็นบ่เวลาเพิ่นดื้อเพิ่นสิเป็นจังนี้พี่น้อง คุณแม็กเพิ่นบ่ได้ง่ายเด้อเพิ่นดื้อคือหยังนี่บางทีนะ บ่วิ่งเด้เพิ่นเดินเอาเด้เพิ่นเหนื่อย เพิ่นเหนื่อยเด้มื้อนี้คุณแม็กเหนื่อย คุณแมวก็เหนื่อยคือกันวันนี้ไปกลับบ้านก่อนลูก เดินได้สองสามก้าวก็หยุดเด้มื้อนี้นะเพิ่นเหนื่อย ยายแมวก็รู้สึกเหนื่อยคือกันเด้อจ้า น้องสิให้เบิ่งหยังพี่น้อง ลูกมอน แบล็คเบอร์รี่แต่ว่าเพิ่นยังบ่เพิ่นยังบ่เพิ่นยังบ่แก่พี่น้อง เพิ่นก็สิได้ เพิ่นกำลังสินั่นเด้เนี่ยเดี๋ยวสิต้องมาเดินเก็บแล้วเด้เนี่ยถ้าเพิ่น สิสุกพี่น้องเพิ่นกำลังสิสุก มันกำลังจะสุกเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายมาให้เบิ่งจ้า สงสารเวลาได้ยินเสียงรถโรงพยาบาลเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเสียงเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาได้ยินเสียงรถโรงพยาบาลเสียงหวอไม่ได้เขาจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยโอ้ยน่าสงสารแท้ลูก สงสัยเขาแสบแก้วหูน่ะ น่าสงสารแท้ลูก ขอปิดคลิปคุณแม็กกับคุณแมวไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อคุณแม็กเหนื่อยคุณแมวก็เหนื่อยจ้าขอบคุณมากมาย Fc ทุกท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาติดตามคลิปยายแมวปากแดงเด้อใครที่เข้ามาชมช่องยายแมวขอให้ทุกคน ร่ำรวยเงินทองโชคดีเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแมวปากแดงด้วยเด้อจ้ารักทุกคนมากมายจ้าจุ๊บจุ๊บจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าคุณแม็กกับคุณแมวก็จะเดินแบบนี้แหละ แทบทุกวันเด้อจ้า ติดตามคุณแม็กกับคุณแมวมาเด้อจ้า อากาศมันร้อนคุณแม็กก็จะเหนื่อยจ้ะวันนี้ วันนี้จะเดินสั้นๆมีคนคิดถึงคุณแม็กได้นี่ถ่ายมาให้ตามยายแมวกับคุณแม็กไปเด้อจ้า มี Fc มี Fc บ่นถึงคุณแม็กว่าสั่นงามเด้อเขียวไปหมดเลยตอนนี้บ้านเมืองตอนเย็นก็สิเป็นจังซี่ละแดดก็ร้อนได้มื้อนี้
หนทางเขาก็สวย
คุณแม็กมีความเหนื่อยได้วันนี้เขาก็เลยเดินแล้วเนาะ พี่น้อง คุณแม็กเพิ่นบ่ได้ง่ายเด้อเพิ่นดื้อคือหยังนี่บางทีนะ คุณแมวก็เหนื่อยคือกันวันนี้ไปกลับบ้านก่อนลูก สงสัยเขาแสบแก้วหูอะเนาะเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบถ้าได้ยินเสียงรถหวออย่างเงี้ย ยายแมวก็รู้สึกเหนื่อยคือกันเด้อจ้ะ เขาจะเป็นอย่างนี้เสียงเขาจะเป็น ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงรถ น่าสงสารเถอะลูก โอเค you okay? ขอปิดคลิปคุณแม็กกับคุณแมวไว้แค่นี้เด้อจะเด้อคุณแม็กเหนื่อยคุณแมวก็เหนื่อยจ้า
ผู้ชมที่น่ารักทุกคนเด้อจะเด้อที่เข้า
ขอบคุณมากมายเข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด
ติดตามคลิป
subscribe กดติด